เอะอะอะไรก็โทษไทยไว้ก่อน นักท่องเที่ยวตีกันที่นครวัดก็หาว่าไทยจัดฉากทำลายภาพลักษณ์กัมพูชา อะไรกันนักกันหนาครับเมน สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีเรื่องราวชาวข้างบ้านที่ทำให้เกิดอาการอยากเล่า เอามาฝากทุกท่านกันอีกเช่นเคย วันนี้เป็นเรื่องของข้างบ้านด้านติดกำแพง กับนิสัยชอบโทษประเทศไทยของพวกเขาครับ ไม่รู้ว่าจะอะไรกันนักกันหนานะครับ เอะอะอะไรก็หาว่าไทยอิจฉาและจ้องจะทำลายชื่อเสียงของประเทศตัวเองอยู่ตลอด ไม่รู้ว่าประเทศนี้มันมีดีอะไรให้คนไทยเราอิจฉานะครับ อย่างเหตุการณ์ล่าสุดนะครับ มันมีข่าวว่านักท่องเที่ยวต่างชาติทะเลาะกันในขณะที่ไปเที่ยวชมกำแพงมหัศจรรย์ของพวกเขา แล้วกระทรวงอัปสราก็ออกมาปัดความรับผิดชอบ คือออกมาแถลงการนะครับว่าหน่วยงานอัปสราแห่งชาติขอชี้แจงต่อสาธารณชน หลังมีบัญชี YouTube ชื่อ The Country Collector เผยแพร่วิดีโอความยาว ยี่สิบสี่ นาที โดยระบุว่าตนเองถูกทำร้ายด้วยความรุนแรงขณะชมกำแพงสารพัดนึก หน่วยงานอัปสราแห่งชาติขอชี้แจงว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นตั้งแต่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็เกือบเกือบสองปีมาแล้วนะครับ โดยกรณีนี้เป็นข้อพิพาทส่วนบุคคลระหว่างนักท่องเที่ยวอเมริกันหนึ่งคนกับรัสเซียหนึ่งคน ซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับผู้มีอำนาจในกัมพูชาแต่อย่างใด สาเหตุเกิดจากทั้งคู่แย่งพื้นที่ถ่ายภาพ และมีการโต้เถียงอย่างรุนแรงในปราสาทตาพรหม ในระหว่างเหตุการณ์ดังกล่าว เจ้าหน้าที่ด้านการท่องเที่ยวของกระทรวงอัปสราแห่งชาติ ได้ให้ความช่วยเหลือเบื้องต้นแก่ผู้บาดเจ็บ และได้นำส่งไปยังตำรวจท่องเที่ยวเมืองเสียมราฐ เพื่อไกล่เกลี่ยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่คือการออกมาอธิบายของกระทรวงอัปสราแห่งชาตินะครับ ผมละอดขำกับชื่อกระทรวงนี้ของเขมรไม่ได้นะครับ ลองคิดเล่นๆดูนะครับว่าถ้าบนกำแพงเนี่ยสลักรูปพระเจ้าแตงหวานไว้เยอะกว่านางอัปสรา คงจะได้ตั้งชื่อว่ากระทรวงแตงหวานแห่งชาติแน่ๆ ว่าไหมครับ อ่ะ ถ้าดูจากการแถลงของกระทรวงแตงหวาน เอ้ย กระทรวงอัปสราแห่งชาติ ก็จะเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อสองปีที่แล้วนู่นเลยนะครับ ตอนนั้นคนไทยยังคงโลกสวยกับเขมรอยู่เลย ยังไม่มีการปะทะใดๆเกิดขึ้น และนักท่องเที่ยวที่ไฟท์กันวันนั้นก็คือมาจากอเมริกันหนึ่งกับรัสเซียอีกหนึ่ง ซึ่งพวกเขาอาจจะทะเลาะกันเรื่องทรัมป์กับปูตินก็ได้ว่าไหมครับ มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับไทยเลยแม้แต่นิดเดียว แต่เราลองมาดูคอมเมนต์ของชาวเน็ตเขมรกันครับ ว่าพวกเขาคิดว่ายังไง คนแรกบอกว่า และเขาก็พยายามใส่ร้ายว่าเราเป็นคนไม่ดี เพราะเขาอาศัยอยู่ในประเทศไทย แถมยังเขียนคำให้การเป็นภาษาไทยอีกด้วย ไอ้คนเลว เขาไม่สมควรได้รับการห่วงใยจากพวกเราเลย ไม่รู้ว่าไปเอามาจากไหนนะครับคำให้การของทั้งคู่ก็เขียนเป็นภาษาอังกฤษ นางคนนี้ก็คอมเมนต์เป็นภาษาอังกฤษนะครับ แต่ทำไมอ่านคำให้การไม่ออก อันนี้ผมก็ไม่เข้าใจ คนต่อมาบอกว่า บางทีพวกเขาอาจจะกำลังกินเงินเสียม และต้องการทำลายชาวเขมร ควรมีการสืบสวนให้ชัดเจน อาจจะอาศัยอยู่บนแผ่นดินเสียม และถูกเสียมจ้างมา คนต่อมาบอกว่า บางทีเขาอาจมีเมียเป็นชาวเสียมนะ เพราะเขาแขวนพระนะครับ คนต่อมาบอกว่า ทุกวันนี้เขาอาศัยอยู่ในบ้านเลขที่สอง อีกคนบอกว่า เขาดูหมิ่นกัมพูชาใน YouTube เขาเขียนชื่อเรื่องว่า Cambodia Nightmare ทัศนคติที่ไม่ดีเหมือนพวกเสียมเลย เพราะเขาอยู่ในประเทศไทย คนต่อมาเขามาบอกอีกว่า ควรติดตามหาตัวบุคคลนั้นมาเตือนสักครั้ง เพราะจากที่เห็นการโพสต์แล้วน่าจะอยู่ในประเทศไทย คนต่อมาบอกว่า น่าจะอยู่ในประเทศไทยและมีภรรยาคนไทย ผมดูวิดีโอแล้วเห็นว่าพวกเขาพูดภาษาไทยในช่วงท้ายคลิปด้วยนะครับ อีกคนเข้ามาบอกว่า ไอ้พวกต่ำช้าแบบนั้นอยู่เมืองไทยก็เอาแต่ช่วยทำเรื่องเสื่อมเสีย หวังได้เงินใช้แล้วจะขอสัญชาติ ขยะสังคมแบบนี้ไม่ควรเหยียบแผ่นดินสุวรรณภูมิด้วยซ้ำ เหมาะแค่อยู่ในแหล่งอบายมุข การค้าประเวณีและอาชญากรรม ความไม่มั่นคงเหล่านี้เป็นนิสัยของนักท่องเที่ยวบางประเภทที่เข้ามาพื้นที่สุวรรณภูมิควรมีแต่คนดีเหมือนประชาชนเจ้าของประเทศ ใครดีใครชั่วก็รู้ๆกันอยู่นะครับ ไอ้คนนี้สถาปนาดินแดนหลังกำแพงของตัวเองเป็นสุวรรณภูมิเรียบร้อย แต่ที่ดูจากคอมเมนต์แล้วก็คือย้อนแย้งตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับ ว่าไหมครับทุกคน อ่ะ คนต่อมาบอกว่ามันต้องการการสนับสนุนจากพวกเสียม เห็นมันโพสต์ถึงฝั่งเสียมบ่อยมาก แต่พอโพสต์เกี่ยวกับเมนดันเป็นเรื่องทะเลาะกัน ส่วนเรื่องดีๆของเมนมันไม่พูดถึงเลยนะครับ คนต่อมาบอกว่าใส่ร้ายเขมรอีกแล้ว คนบ้านะครับ อีกคนบอกว่าควรถูกจับและสอบสวนนะ ดูเหมือนว่าพวกเสียมจะให้เงินไปทำนะครับ แล้วก็ขอปิดท้ายด้วยคนนี้เขาเข้ามาบอกเอาไว้ว่า มันตั้งใจที่จะทำให้ชื่อเสียงของเราเสื่อมเสีย ในขณะที่ประเทศของมันดูถูกและไล่เตะนักท่องเที่ยว โจรเสียมนี่มันใช้ไม่ได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นความคิดเห็นของชาวเน็ตเขมรบางส่วนนะครับ ที่ยังคงปักใจเชื่อว่าคนไทยอิจฉาและพยายามหาเรื่องใส่ร้ายประเทศตัวเอง ก็ไม่รู้ว่าพวกเขาไปเอาอะไรมามั่นใจขนาดนั้นนะครับ พากันมองโลกในความเป็นจริงกันบ้างหรือเปล่า ดินแดนหลังกำแพงเนี่ยนะครับ มันมีอะไรให้คนไทยอิจฉา คิดว่าแค่มีกำแพงมหัศจรรย์ มันจะประเสริฐเลิศเลอกว่าคนทั้งโลกจริงเหรอครับ คนอื่นประเทศอื่น เขาพัฒนาไปข้างหน้า ไม่มีใครมานั่งอิจฉากำแพงหินโบราณที่พระเจ้าแตงหวานบรรพบุรุษของเขมรไม่ใช่ผู้สร้างนั่นหรอกครับ แล้วอีกอย่างลองใช้ตรรกะคิดดูนะครับ ถ้าทำลายชื่อเสียงของเขมรได้ ประเทศไทยจะได้อะไร นักท่องเที่ยวจะเปลี่ยนจากไปเขมรหันมาเที่ยวไทยเหรอครับ ตอนนี้ที่มาไทยมันก็เยอะกว่าไปเขมรจนเทียบกันไม่ติดอยู่แล้ว เที่ยวบินที่ลงที่สนามบินเตโชรวมถึงทั้งประเทศกัมพูชายังไม่เท่าสนามบินภูเก็ตจังหวัดเดียวเลยครับ จะให้ไทยไปอิจฉาและเสียเงินเสียเวลาไปจ้างฝรั่งใส่ร้ายเขมรเพื่ออะไรครับ ประเทศไทยรวมถึงประเทศอื่นๆนอกเขตกำแพงเนี่ยเขาเน้นพัฒนาประเทศให้ดีครับ ถนนดีการเดินทางดีสาธารณูปโภคดี มีความปลอดภัย เพื่อเป็นแรงจูงใจให้คนมาเที่ยว ไม่ใช่เอาเวลาไปใส่ร้ายน้องเหม็นเพื่อแย่งนักท่องเที่ยวมา พากันเข้าใจสมัยนะครับ และรีบพัฒนาประเทศให้ไวก่อนที่จะตามใครเขาไม่ทัน อย่ามัวแต่หลงตัวเองและเล่นบทเหยื่อกันอยู่เลย ว่าไหมครับท่านผู้ชม และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่ผมหยิบยกมาบอกเล่ากันในวันนี้นะครับสำหรับช่วงนี้ที่ต้องหายไปนานก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ พอดีว่าช่วงนี้ค่อนข้างจะร้อนเงินไปนิดนึง ก็เลยไม่ค่อยจะมีเวลา แต่ก็จะพยายามหาเวลาแวะมาพูดคุยกันนะครับ และสุดท้ายก่อนที่จะจากกันไปในวันนี้ก็เหมือนเดิมครับ ขอฝากทุกท่านช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นการสนับสนุนค่าเล่าแบบไม่เอาโซดากันด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ